วันนี้มาอยู่ที่บ้านป้านุชโฮมสเตย์นะครับ เนินมะปราง เดี๋ยวพามาชมบ้านป้านุชกันก่อน homestay นะครับ จะอยู่ตรง จุดชมค้างคาวตรงนี้เลย ครับ จุดชมค้างคาวตรงนี้นะครับ นี่ ภูเขาตรงนี้ป้านุชบอกว่าเดี๋ยว ค้างคาวจะบินออก ประมาณเกือบๆจะหกโมงนะครับ ก็บ้านพัก เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันก่อนว่า มีอะไรบ้าง มีห้องข้างล่างนี่หนึ่งห้องนะครับ ตรงนี้หนึ่งห้อง นอกจากในบ้านแล้วยังมีอีกห้องหนึ่งครับ ลืมไปเลยห้องนี้ นี่เดี๋ยวพาเข้าไปชมห้องครับ นี่ยังมีอีกห้องหนึ่งครับ ห้องนี้กว้างขวางพอสมควร มีทีวีครับ ไดร์เป่าผม นี่ครับห้องนี้กว้างขวางพอสมควร นี่ ห้องน้ำครับ นี่ห้องน้ำ สะอาดสะอ้านครับบ้านป้านุชจรีโฮมสเตย์ครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูห้องข้างบนกันต่อนะครับ นี่ ป้านุชแก ทำผมด้วยนะครับตัดผม อ่า เข้าบ้านกันเลย ก่อนอื่นก่อนจะขึ้นข้างบนดูห้องครัวก่อน นี่ ห้องน้ำข้างล่างครับมีสองห้อง ครับ แหมป้านุชแก present ไว้แล้วนะครับ <laughs> อ่าขึ้นไปดูข้างบนกัน สไตล์บ้านไม้ครับ homestay อ่ามาดูด้านบน นี่ครับแต่ละห้องก็มีชื่อห้องด้วย แน่ มีใครพักไหมเอ่ย ขออนุญาตนะ อ่าไม่มีคนพักครับ นี่ในห้องครับ อ้าว แต่ละห้องครับ ป้านุชจรีโฮมสเตย์ครับอ้าวนี่มีทีวีด้วย อ่า ห้องนี้มีหรือเปล่า อ๋อมีครับมี อ่ามามาดูห้องที่ผมพัก ห้องนี้ครับข้างบนมีสามห้องนะ หนึ่ง สอง สาม ตรงนู้นไม่ใช่นะ แล้วก็ข้างหน้าที่เราเดินมาเมื่อกี้ก็คือ ตรงโซนนี้ นี่ครับ ที่ค้างคาวเมื่อกี้นะครับ มาดูอีกหนึ่งห้อง โอ้โห นี่ครับ ห้องนี้มีเตียงเล็กด้วย มากับลูกทรายครับลูกทราย นี่ เป็นไงบ้างครับบ้านป้านุชโฮมสเตย์ครับก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครอยากมาพักบ้านป้านุชโฮมสเตย์นะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย